อย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและยืนยันว่าพี่ชายมีความกังวลซึ่งส่วนตัวก็ได้ให้กำลังใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า ไม่มีเกม เป็นยังไง ไม่มีเกม ไปดูสงสัยก็ลองเล่น
แต่มันยังสู้กับจริง
ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะฮะ
เดี๋ยวมันจะ ปล่อยให้ข้าล่อตาย
ตั้งนานมีให้อ่านไม่อ่านอ่าน 4ทุ่มวะ
หรือไม่ก็ ให้ตายไปเอง
จะบ้า อ่านก็อ่านไป
เมฆมองไปข้างหน้า
พร้อมยอมรับค่ะว่าขณะนี้
แล้ว แบบไม่เขียนว่าอะไร
อยู่ไกลๆ
ทางครอบครัวกังวลเรื่องสุขภาพของพี่ชาย
ฉันบอกคุณว่าไม่มี
ผู้ใหญ่
เพราะที่ผ่านมามี
เกม
ดูนั่น
การดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนประเด็น
ทำไมคุณถึงเข้าร่วม
ข้างหน้า
ปัญหาที่เกิดขึ้นทางครอบครัว
แล้วมึงสร้างมาเพื่อ
งูตัวใหญ่
ไม่ทราบในรายละเอียดเชิงลึก
ชูคอ
ทำไมถึง
พร้อมยืนยันว่าเป็นเรื่องการทะเลาะ
ขวางทางเข้าหมู่บ้าน
คุณเดินผ่าน
กันของลูกน้อง
อยู่
ประตูนั้น
พี่ชายก็รับ
เพื่อ
แล้วบอกไม่มีเกมมาลองเดิน
รู้เรื่องนี้มาโดยตลอดและยืนยันว่าทางพี่ชายและทางครอบครัวนั้น
ว้าว มันลูบตัวของแม่
เหี้ยอะไร
รักสจ.โต้งเหมือน
เบี้ย ก่อนจะ
หยุด
ลูกบุญธรรม
เลื้อยเข้าไปในหมู่บ้าน
หยุดหยุดหยุดคุณน่ารำคาญมาก ทำไมคุณถึงเชื่อฟัง
ไอ้ม้า ไอ้สม มึงพาไอ้เกอไปโรงหมอก่อน
ฮะ ฉัน อย่างต่อเนื่อง
แล้วอยู่เฝ้ามันที่นั่น ไม่ต้องกลับมา
อะไร
กูกับพรานเมฆ จะเข้าไปดูหมู่บ้านนั้นเอง
นั่ นมันแน่นอนว่าคุณจะไม่ผ่าน
เมฆมองไปยังขุนเขาลูกใหญ่
ประตูนี้ฮ่าฮ่า
รูปร่างคล้ายงูหกตัว ชูคอแผ่แม่เบี้ย ที่เขาเรียกกันว่าเขางู
เดี๋ยวเราจะผ่านยังไง
คดีการเสียชีวิตของสจ.โต้งเป็นการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
อ่ะ กูก็ผ่านทางนี้แม่ง
และมีนัยยะทางการเมือง
ของหมู่บ้าน ที่ถูกงู
โง่เลย
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ข่าวอาชญากรรมทั่วไปอย่างแน่นอน
ยักษ์ทำลายโลก หมู่บ้านนี้
เพราะสจ.โต้ง
มีชื่อว่า
เป็นถึงลูกบุญธรรมของบัวทอง
บ้านขยี้
อะไรคุณ
นาย
ซึ่งเป็น
ผ่าน
จตุพร
ชื่อ
มันได้
ชินวัตร
ภาษากะเหรี่ยงแปลว่างูเช่นกัน
อย่างไร นั่นมัน
พรานเมฆเคยไปที่นั่นมาแล้ว
นี่จะหยุดคุณอย่างแน่นอน
เจ้าของขุนเขาทั้งลูกนั้น
ออบบี้
ไม่ใช่ปีศาจกระหายเลือดอย่างที่เป็นอยู่ แต่มีนามว่า จิรกาลสัตตะ
ไม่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 
แปลว่าพญางู
คุณต้องหยุดมันตอนนี้
ที่อยู่เหนือกาลเวลา
ไม่มีอะไรที่คุณ จะไม่ผ่านสิ่งนี้
ไอ้ตุ๋ย ข้าจะไปถามพญางู
ไม่มีอะไร
ว่าทำไมถึงได้ทำร้ายมนุษย์แล้วก็หมู่บ้านเนี้ย ที่เคยบอกว่าจะโอบอุ้มเอาไว้
กลัวตกอะแล้วมันไม่เซฟให้
ด้วยความรัก จนวิบัติชิบหายแบบเนี้ย
จริงนะกลัวตกแล้วมันไม่เซฟ
มึงแน่ใจหรือว่าจะไปหาพรานพรานที่นั่น
เป็นไปไม่ได้คุณ ควรออกไป
พญางูตัว
ไม่มีเกม
คงจะรอหน้า
นี่จะทำให้คุณเลิก
นี่มึงตอบมาคำเดียวว่าจะไปกับกูไหมไอ้ตุ๋ย ไม่ต้องพูดมาก
ฉันจะดื้อรั้น ฉันจะไม่เชื่อฟัง
เมฆ จ้องหน้าเพื่อนที่เปรียบเสมือนคู่แค้นเฉือนคมกันมาก่อน
ไม่ไงฮะเอ้ยกะจะให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ย
ก่อนจะมาเป็นเพื่อนกันอย่างทุกวันนี้ ผู้ใหญ่ตุ๋ยมองต่อ
ไอ้เหี้ยที่เซฟก็ไม่มี
ก่อนจะเผยรอยยิ้มที่มุมปาก
ไม่มี มันก็ไม่มีอย่างซอก
เอาสิ
มันปลอดภัย
มึงบอกไม่ตามเหมือนเมื่อก่อนเลย
ที่มันยังมี ให้กูแต่กูตาย
แล้วทั้งคู่เงา
หนึ่งสองสาม
ของวิญญาณร้าย
เออผ่านนะสิ
ถูกเลื้อยไปมาอย่างรวดเร็ว
ฉันเกลียดคุณ
ผู้ใหญ่ตุ๋ย เก็บเอาห่วงปลายเท้าขึ้นมา
คุณไม่เคยหยุด แม้ว่าฉันจะขอร้องคุณ
ท่องคาถาผ่านลงไป
นี่จะหยุดคุณอย่างแน่นอน
ก็สามารถตอบคำ
หรอ
เหล่า
แต่เมื่อกี้ตายแล้วตั้งหลายรอบเว้ย
ที่รายล้อมอยู่ก็แตกปลิวสลายไปเหลือเพียงปีศาจไม้สามตน
หยุดฉันไม่ได้หรอก
แสดงว่าพวกมัน ช่างไม่ธรรมดา
โคราชที่พูดออกมา
หยุดมันหยุดทรมานฉัน
เมฆกระชากมีดพรานออกมา
ฉันจะทรมานคุณตอนนี้เพื่อให้คุณเลิก
ปีศาจร้ายทั้งสามตน
ทรมานอะไร
จ้องมองด้วยความโกรธแค้น มันเปลี่ยนสภาพเป็นครึ่งคนครึ่งงู
เดี๋ยวนี่มันหลอกฉันเหรอ
เลื้อยเข้ามาล้อมสองสหายไว้
ไม่น่าหลอกแล้วน่าจะตกเองหรือเปล่า
ไอ้ถุย
เอาใหม่สิ
ใช้มีดเหรอ กูคงทำอะไรมันไม่ได้หรอก
สามปีศาจ
เฮ้ย อันนี้มันแกล้งนี่นะ
พุ่งเข้าโจมตีสองสหาย
ขอดูเถอะนะฉันผ่านไปแล้ว
ซึ่งก็ฝ่ามีดสวนไปเต็มแรง
ควรมันมีการหลอกด้วย
สองในสามปีศาจเกิดคมมีดที่ร้อนดังไฟ
ระวังนะ
ฟันเข้าไปอย่างจัง
ด่านนี้มันมีหลอก
มันจึงถอยหนีไป ส่วนที่เหลือ
จะบ้าตาย
พุ่งเข้าใส่อย่างดุร้าย ทั้งคู่ถวายปืนขึ้นรับแรงกระแทกของมันจนกระเด็นกระดอนไป
เดี๋ยวก่อนคุณผ่าน
สองปีศาจ
อุปสรรคทั้งหมด
พุ่งตรงไปรวมร่างกับอีกตัวเดียวกัน
ไปแล้วเหรอ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงอีกต่อไป
ไอ้ถุยข้าจะขึ้นเขาไป มึงจะยันมันเหรอ
คุณก็ไม่เคยหยุดไป ฉันยอมแพ้
เอ อ มึงหลบขึ้นไปเลย
ดีตั้งแต่คุณทำลายฉัน
กูจะยันพวกมันไว้เอง
ฉันเดาว่าคุณอยากรู้ว่า
เมฆจึงกลับขึ้นเขาไป
ทำไม ไม่มีเกม
ผู้ใหญ่ทุย
ที่นี่มันคุณรู้หรือว่า
ทิ้งมีดไว้ข้างหน้า เปลี่ยนใจกล้าขวางหน้าปีศาจงูไว้
ดี ฉันทำเกมนั้นอะไรไม่รู้
ไม่ให้ตามพรานเมฆขึ้นไป
มันเป็นเกมที่ได้รับความ
เฮ้ยไอ้หัวผีมึงมาคุยกับกูนี่ กูอยากรู้ว่า
นิยมอย่างมากในขณะ
ทำไมพวกมึงถึงทำลายหมู่บ้านกูวะ
แต่ กลับมาในปี
ไอ้คนพวกนี้มันไม่
2021 ฉันเปลี่ยนมันกลับไปเป็นที่
มันบังอาจมาทำลายพญางูของพวกกู
ตำแหน่งเริ่มต้นอะไรวะ
ต้องตายกันหมด
แม่งตัวอักษรเล็กลงหรือเปล่าวะ
สมกับความผิดของมัน
เหตุผลที่ฉันเปลี่ยนแผนที่ไม่
ทุยขมวดคิ้ว
เป็นที่รู้จักของทุกคน
เป็นไปได้อย่างไร ที่คนในหมู่บ้าน
เว้นฉันและตอนนี้คุณ
จะทำแบบนั้นกับพญางู
จะ เช่นกัน โอ้ยแม่งมันเล็กลงว่ะ
ทั้ง ชาวบ้านต่างเลื่อมใสศรัทธาต่อพญางูบนภูเขาเป็นอย่างดี
เมื่อกี้มองไม่ อย่างที่คุณรู้
แต่ไม่ว่าอย่างไร
เซฟคืออะไรวะ
ตัวแกเอง
เซฟเป็นส่วนหลัก
จะต้องยันปีศาจงูเอาไว้
ของเกมนี้ ดีเขาอยู่ตรงนี้
จนกว่าพรานเมฆจะขึ้นไปหาพญางูให้สำเร็จ
แต่ฉันอาการเคลื่อนโปรแกรมฆ่าทั้งหมดออกจาก
เมฆ ลัดเลาะขึ้นเขามาจนพบกับปีศาจงูสีเขียวมรกต
เขา เหี้ย อันนี้ไม่มีนะ
แสดงให้เห็นถึงบารมีที่แก่กล้า ทว่ามีดวงตาที่มุ่งร้าย
ทำจาก
และพอไม่
2020 อะไรวะ
ตั้งตัว
ไม่อ่านไม่ออก อันนี้มันเหมือนจะมีตัว
ปีศาจงู ก็พุ่งเข้าใส่หมายเข่นฆ่า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
จังหวะนั้นเอง ขาเจ้ากรรมของพรานเมฆเกิดทรุดลงไปที่ซอกหินจนเกือบไม่ถึงกับกระดูกหัก
กลัวแล้วเด้อ
คมเล็บแหลมคมของปีศาจงูที่พุ่งเข้ามา
กลัวแล้วเด้อ
จึงข่วนเอาเสื้อผ้าเนื้อหนังขาดเป็นรอยยาว
ไปเถอะเราต้องผ่านมันไปให้ได้
โอ้ยชิบหายเอ้ย เจ้ามนุษย์โสมม กล้ามาถึงที่นี่เชียวหรือ
เฮ้ย มันตัวใหญ่
มึงทำร้ายกูทำไมวะ
ไปเถอะ ไปเถอะ
อยู่ดีๆก็เข้ามาทำร้ายกูอ่ะ
เขากำลังครอบครองเกม
เดี๋ยวพ่อยิงไส้แตกแม่งเลย
นี้เพื่อชีวิตของคุณ
หุบปาก
ฉันคิดว่านี่คือจุดสิ้นสุด
ใครหน้าไหนที่ขึ้นมาแบบนี้
นั่นเป็นความสุขก็ได้รู้จัก
กูจะต้องทำลายสถานเดียว
เออวะ
ปีศาจร้ายขู่ร่อ ตั้งท่าจะโจมตีมะเมี่ยง
อ๋อ แล้วหัวกูมีเหี้ยอะไรเนี่ย
พรานเมฆจึงยิงปืนใส่ทันที
เอาละวะ เกมแบบงงๆเดี๋ยวค่อยมาอัดไปตอน
แขนซ้ายของปีศาจเวทขาดสะบั้นโล่ง
เกือบกระโดดไปละ
กูจะฆ่ามึง
โอ้มีบริจาค จากเพื่อ
เปรี้ยง พรานเมฆซัดเข้าให้อย่างหนัก
พัฒนา ยินดีด้วยคุณทำส่วน
แขนขวาของปีศาจเวท
ที่หนึ่ง
ก็เป็นอันขาดตก
เสร็จ แต่เจฟยังรอพวกเรา
มันจึงตะโกนสั่งบริวาร
อยู่เมื่อคุณกลับมา ขอบคุณที่เล่น
บริวารของกู
หากคุณสนุก
จงทำลายมนุษย์พวกนี้ให้ย่อยยับ
กับมันอย่าง
พลัน
อย่าลังเล
เสียงแสกสาก
ที่จะเพิ่มที่ชื่นชอบ
ก็ดังขึ้น
โอ้ย
จนจับทิศทางไม่ถูก
ให้ชอบ
พรานเมฆตัดสินใจ
นี้คือจุดสิ้นสุดสำหรับตอนนี้
ปักกระชากแขนไม่ไหว
ฉันจะมีส่วนสองสำหรับ
กระชากขาออกจากซอกหินจนสุดแรง
ที่ให้ ในอีกสักครู่ คุณสามารถออกได้ตอนนี้
กระดูกที่แตกหักแทงทะลุเนื้อหนังใบหน้า
ขอบคุณที่เล่น
พรานเมฆเจ็บปวดประสาทใจ
มันจะเหมือนมันจะมี
กิ่งไม้ในป่า
โอเค
แทบจะลอยคาปาก
อัดไป 7 นาที นี่ก็คือ
แขนของปีศาจ
แมป Roblox ที่เล่นง่าย
พุ่งเข้าหาจับ
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจะไปเดี๋ยวเราไปดูอะไรบางอย่างกัน
ทิศ เมฆน้อย
อ๋อดูซิมันเกมนี้
ไหลโคคา เช่นเดียวกับบรรดาปีศาจทั้งหลายต่างกระเด็นลอย
ก็เป็นปี 2024 อะไรเดือน 10 โอเค